วันนี้เรามาแกะกล่องหูฟัง Plextone xmowi นะครับ เป็นหูฟัง gaming ตัวจริงเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเล่นเกมจริงๆนะครับ หูฟัง True Wireless อาจจะไม่เหมาะนะ ต้องเป็นหูฟังสายนะครับ มานะครับ เราก็จะเจอกับ
และที่แถมฟัง
ตัวหูมานะครับ ก็คือตัวสติกเกอร์นะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อมานะครับก็คือเป็น จุกหูฟังนะครับ แล้วก็ตัวคล้องสายต่างๆนะครับ นี่มาที่หูฟังบ้างนะครับ หูฟังของ Plextone เนี่ยเป็นหูฟังมีสาย และที่สำคัญไฮไลท์นะครับ ก็คือเป็น ยู เอส บี-C แบบนี้นะครับ ต่อเข้ากับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือต่างๆ ได้ง่าย ๆเลยนะครับนะครับ ก็คือตัว Plextone เนี่ยเขามีไมค์แบบ Dual นะครับ เอาไว้สำหรับคุยกันชัดๆเลยนะครับ ว่าทำไมเราต้องใช้หูฟังสายนะครับในการเล่นเกม เพราะว่าหูฟังสายเนี่ยทำงานได้ไวกว่าหูฟัง wireless นั่นเองนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะมีไมค์สองตัวเลยนะ ถ้าไม่ใช้เราก็ดึงออกแบบนี้ง่าย ๆเลยนะ หูฟังตัวนี้เป็นหูฟัง gaming จริงๆนะครับ สังเกตมีดอกลำโพงใหญ่บึ้มๆมากนะ ใหญ่ถึง สิบ มิลเลยนะครับ เขาการันตีว่าใช้เล่นเกมเนี่ยได้ยินเสียงเท้าของศัตรูแน่นอน เป็นหูฟังสำหรับ
หลังจากที่เราได้
e-sport สวมใส่เจ้า Plextone rx three pro นะครับ เป็น in-ear นะครับ มีตะขอเกี่ยวนะครับ ใส่เล่นเกมก็จะหลุดค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ
และนี่ก็คือเสียงไมค์ของเจ้า Plextone rx three pro นะครับ ด้วยความที่มีไมค์ตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เสียงที่ได้ชัดเจนดีอยู่หรือเปล่านะครับ
สำหรับวิธีการใช้งานนะครับก็ง่ายๆเลยก็คือเอาแจ็คเนี่ยเสียบเข้าไปที่พอร์ต ยู เอส บี-C แบบนี้ได้เลย ง่ายๆแค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ
เดี๋ยวเรามา test กันนะครับว่าเสียงที่ได้เนี่ยจะประมาณไหนนะครับ
ใช้งาน
โดยหูฟังนะครับทำงานได้อย่างรวดเร็วมากๆ และเสียงก็ดีนะครับ เบสหนักมากๆเลยนะครับเหมาะมากๆกับการใช้เล่นเกมเลยนะเนี่ย
เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถกดซื้อได้จากตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ